สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบอลเชิญยิ้มแจ๋วแหววแทบขาดใจหลังทำพิธีลอยอังคารส่งโรเบิร์ตสายควันกลับสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายบอลเชิญยิ้มถึงกับพูดไม่ออกหลังเก็บอัฐของโรเบิร์ตสายควันเปิดผ้าออกมากลับอัศจรรย์ใจโดยอัฐของโรเบิร์ตสายควันนั้นเป็นรูปหัวใจอีกทั้งหนุ่มบอลยังได้โพสต์ระบุข้อความว่าเปิดผ้าออกมาก็เป็นแบบที่เห็นครับไม่มีการจัดแต่งไม่ได้วางอัฐเพื่อให้ดูแปลกใจแต่เห็นแล้วชื่นใจครับและล่าสุดบอลเชิญยิ้มแจ๋วแหววภรรยาของโรเบิร์ตสายควันก็แทบขาดใจหลังทำพิธีลอยอังคารส่งโรเบิร์ตสายควันกลับสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายโดยบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ระบุข้อความว่าส่งกันจนสุดท้ายพี่มิตรภาพสหายที่รักเราจากกันวันนี้เพื่อให้พี่ไปสบายแต่พี่จะอยู่ในใจผมตลอดไปทหารเอกคู่ใจโรเบิร์ตสายควันขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ